สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้น้ำจะพาทุกท่านมาพบกับโครงการ โกลเด้นทาวน์ เชียงใหม่กาดรวมโชคค่ะ ซึ่งทาวน์โฮมของ โกลเด้นทาวน์ เชียงใหม่กาดรวมโชคของเรานะคะ เป็นทาวน์โฮมหรูสไตล์อังกฤษมาพร้อมกับสโมสรสุดอลังการขนาดใหญ่ ใจกลางเมืองเชียงใหม่ จะสวยแค่ไหนเชิญเพื่อนๆมาติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะจุดที่น้ำยืนอยู่ถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นซุ้มทางเข้าของโครงการค่ะ ทางเข้าของโครงการเราแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันนะคะ โซนแรกสำหรับลูกบ้านค่ะ ที่นี่เราจะใช้ระบบเป็นคีย์การ์ดนะคะ ส่วน visitor เราจะเป็นการแลกบัตรกับพี่ๆรปภค่ะ
โครงการโกลเด้นทาวน์เชียงใหม่กาดรวมโชค มีทำเลที่ตั้งอยู่ถนนสมโภชเจ็ดร้อยปี ตำบลฟ้าฮ่าม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้แยกรวมโชคเพียง สองร้อย เมตร มีขนาดที่ดินราวๆ สามสิบเจ็ด ไร่ มีทาวน์โฮมทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบแปด ยูนิต ราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ค่ะในส่วนที่น้ำยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นคลับเฮาส์ของโครงการค่ะ ซึ่งในส่วนของคลับเฮาส์นะคะ ส่วนที่เราให้บริการลูกบ้านอยู่นะตอนนี้ก็คือจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องฟิตเนสค่ะ ค่ะในส่วนแบบบ้านแบบแรกที่น้ำจะพาทุกท่านมาชมนะคะ ก็คือจะเป็นแบบบ้านไซส์ใหญ่ที่สุดในโครงการ ชื่อแบบบ้านว่า Notting Hill ค่ะ Notting Hill จะมาด้วยฟังก์ชันทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ หน้าบ้านกว้างขนาดใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวลองมาชมข้างในบ้านกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนแรกที่ลูกค้าจะเจอนะคะ เมื่อลูกค้าเข้ามาในบ้านนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของโซนโถงพักผ่อนหรือ living room นะคะ โซนนี้ก็จะมีความกว้างขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งโครงการออกแบบมารองรับครอบครัวขนาดกลางจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะค่ะ และในส่วนของโซนถัดไปนะคะ ก็คือจะเชื่อมต่อกันเลย ก็คือจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางโครงการออกแบบรองรับโต๊ะรับประทานอาหารตั้งแต่ ห้าจนถึงหกที่นั่ง ซึ่งกว้างมากๆเลยค่ะ ดูฟังก์ชันข้างในบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาดูข้างหลังบ้านกันเลยค่ะทุกคน ในส่วนของโซนหลังบ้านนะคะ ทางโครงการออกแบบดีไซน์เป็นนวัตกรรมครัวไทยให้นะคะ ซึ่งลูกค้าเวลาอยู่อาศัยจริงอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นลักษณะของการเปิด open เพื่อทำครัวหนักก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นครัวลักษณะนี้ตามที่โครงการออกแบบได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดจากครัวนะคะ โซนเชื่อมต่อก็คือจะเป็นในส่วนของโซนซักล้างค่ะ ตรงนี้ทางโครงการก็จะออกแบบตัวสกายไลท์นะคะ ก็คือจะเป็นช่องแสงรับแสงแดดเพื่อให้ลูกค้าตากผ้าจะได้ไม่มีกลิ่นอับนะคะลูกค้า และในส่วนของฟังก์ชันที่สำคัญของข้างล่างนะคะ ก็คือจะเป็นห้องนี้เลยค่ะ ทางโครงการออกแบบเป็นหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะปรับฟังก์ชันเป็นห้องนอนผู้สูงอายุลักษณะดังกล่าวนี้ หรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นห้อง home theater ห้องทำงานได้ตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้เลยค่ะ ค่ะในลำดับสุดท้ายข้างล่างนะคะ ก็คือจะมีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำตรงนี้ก็คือของจริงลูกค้าจะได้กระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์ตามนี้นะคะ สุขภัณฑ์ที่เราเลือกใช้จะเป็นของ American Standard ค่ะ ค่ะลูกค้าเมื่อเราขึ้นชั้นสองนะคะ โซนแรกที่เราจะพบเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือตรงนี้ค่ะ ฟังก์ชันพิเศษของโครงการนะคะ ก็คือเราจะออกแบบเป็นชั้นลอย ซึ่งสามารถที่จะทำห้องพระลักษณะนี้ หรือว่าลูกค้าอาจจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นที่เก็บของก็ได้ค่ะ ในส่วนของห้องต่อมานะคะ จะเป็นห้องไฮไลท์ของเรานะคะ ลูกค้าก็คือจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องนี้มีขนาดที่กว้างมาก สามารถที่จะวางเตียง king size และเหลือพื้นที่ใหญ่ๆ เพื่อที่จะ built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แต่ไม่เพียงแต่นั้นในส่วนของตัวห้องนอน master ของเรานะคะ ยังมีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งมันมีความสะดวกสบายมากๆค่ะ เทียบเท่ากับเป็นบ้านเดี่ยวเลยค่ะทุกคน ค่ะและในลำดับต่อมานะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนที่สองของเรานะคะ ก็คือห้องนอนนี้ก็คือขนาดใหญ่ไม่แพ้กับห้องนอน master เลยค่ะ ซึ่งที่จริงสามารถที่จะวางเตียง king size หรือ queen size ได้นะคะ โดยเหลือพื้นที่ใหญ่ ๆ เช่นกันค่ะ สามารถมีมุมพักผ่อนนั่งเล่นเพื่อทำงานได้นะคะ ค่ะก็มาในส่วนของห้องนอนที่สามของชั้นสองนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กค่ะ ก็คืออาจจะวางเตียงประมาณสามฟุตครึ่งได้นะคะ แต่ก็เหลือในส่วนของตัวพื้นที่สำหรับการวางโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบบ้านแบบที่สองของทางโครงการนะคะ ก็คือแบบบ้านเซาท์แฮมป์ตันค่ะเซาท์แฮมป์ตันมาด้วยฟังก์ชันทั้งหมด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ บ้านแบบสุดท้ายของทางโครงการนะคะ ชื่อแบบบ้านว่าเซนต์พอลค่ะเซนต์พอลมาด้วยฟังก์ชันทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวน้ำจะพาทุกท่านไปชมข้างในบ้านกันเลยค่ะค่ะในส่วนของแบบบ้านเซนต์พอลนะคะ โซนแรกที่เข้ามาแล้วจะเจอนะคะ ก็คือจะเป็นโซนโถงพักผ่อนตรงนี้นะคะ ซึ่งทางโครงการก็ออกแบบรองรับครอบครัวขนาดเล็กจนถึงครอบครัวขนาดกลางค่ะ มีขนาดที่กว้างขวางค่ะ นั่งได้สะดวกสบายเลยค่ะทุกคน แล้วในส่วนของโซนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งทางโครงการออกแบบรองรับได้จนถึงสี่ที่นั่งกันเลยทีเดียวค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ก็คือเราจะออกแบบดีไซน์คล้ายๆกับบ้านไซส์ใหญ่ของเราเลยค่ะสำหรับฟังก์ชันห้องนอนข้างล่างของตัวไซส์เซนต์พอลนะคะ ก็คือเราจะออกแบบเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเช่นเดียวกับตัวไซส์ใหญ่นะคะซึ่งทางนี้ทางนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามความต้องการของลูกค้าได้เช่นกันค่ะ
สำหรับฟังก์ชันห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ สามารถที่จะไว้รับรองแขกได้นะคะ และอาบน้ำได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ชมชั้นหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวตามน้ำขึ้นไปชั้นสองกันเลยค่ะในส่วนของฟังก์ชันข้างบนของแบบบ้านเซนต์พอลนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนสองห้องนอนนี้ค่ะ จะมีขนาดใหญ่เทียบเท่ากัน เหมือนลูกค้าได้ master จำนวนสองห้องกันเลยทีเดียวค่ะ ไปเริ่มที่ห้องนอน master กันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นห้องนอน master bedroom ของแบบบ้านไซส์เซนต์พอลค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ห้องนอนจะมีขนาดกว้างขวางค่ะ สามารถที่จะวางเตียง king size หรือ queen size ก็ได้นะคะโดยเหลือพื้นที่ในส่วนของการจัดวางตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ และไม่เพียงแต่นั้นค่ะ ห้องนี้ยังมีในส่วนของตัวระเบียง ลูกค้าสามารถที่จะออกมารับลมชมวิวได้ยามเช้า อากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ของเชียงใหม่ได้เลยนะคะ ค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องนอนที่ สอง ของชั้น สอง นะคะ ตอนนี้ก็คืออย่างที่แจ้งว่าขนาดเขาจะเทียบเท่ากับตัว Master Bedroom นะคะ ซึ่งสามารถที่จะวางเตียง King Size Queen Size ได้ หรือว่าจะทำเป็นสำหรับคุณลูกๆ หนูๆ เตียงเล็กๆ แบบนี้ สอง เตียงก็ได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะแบบบ้านที่น้ำพาทุกท่านชมสวยถูกใจไหมคะ ถ้าทุกท่านสนใจยังไงเรียนเชิญชมที่โครงการ โกลเด้นทาวน์ เชียงใหม่กาดรวมโชคได้ทุกวันนะคะ โครงการเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ หรือสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ